โอเคสวย แบบนี้เรียบร้อย จี จี แล้วชนะแล้วครับผม โอ้โหจะดูดไม่ออก โอ้โหเหลือจะเชื่อพี่ชายโอเคหลุมดำช้อนไว้ที่เดิมปึ๊บดูดจวบจับสวย โอเคเบิ้ลสองติดหน่อย โอ้โหกูเบิ้ลสองออกสามกูเหลือจะเชื่อโอ้โหแล้วกูโดนแบบนี้อีก ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับผมจากคลิปที่แล้วครับผมได้ทำการพูดถึงไกด์น้องแชมินนะครับกับน้องแบล็กแชมินในความต่างมันต่างกันยังไงนะครับผมและ skill น้องแบล็กแชมินมีอะไรบ้างนะข้อดีข้อเสียต่างๆของน้องแบล็กแชมินนั่นเองนะครับผมโดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวนี่เลยครับผมน้องแบล็กแชมินนะครับผมแต่ก่อนอื่นเหนือสิ่งใดครับผมผมขอฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับผมและก็ขอขอบคุณนะครับผมน้องฟ้านะครับผมที่ให้ ไอ ดี เรามายืมรีวิวในครั้งนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวน้อง Black Chamin นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคเรามาพูดถึงเจ้าตัวน้อง Black Chamin กันก่อนนะครับผมว่า skill นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทวน skill อีกรอบนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มต้นกันครับผมเมื่อตกพื้นที่ของฉันครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมใช้ความสามารถอัญเชิญระเบิดมือความสามารถอัญเชิญระเบิดมือนะครับผมก็คือเราสามารถเลือกนะครับผมไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมภายใน map นั้นนะแล้วก็ทำการสร้าง landmark หากเป็นพื้นที่ว่างนะครับผมและหากเป็น ลายเดียวกันนะครับผมที่เราใช้ความสามารถระเบิดมือเนี่ย จะทำการนะครับผมลบสิ่งติดตั้งหรือว่าลบเอฟเฟกต์พื้นที่ออกนะครับผมแล้วก็ทำการขโมย marble ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมที่อยู่ภายในแถวที่เราใช้ระเบิดมือนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็น skill หลักๆของเจ้าตัว น้อง Black Chamin นั่นเองนะครับผมแล้วเราก็ย้ายไปยังไอพื้นที่นั้นด้วยเนาะแล้วก็เมื่อกักขังฟองสบู่ครับโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำการปลดปล่อยหรือทำการเจาะฟองทั้งหมดสองครั้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมป้องกันขโมย marble เนาะ สำหรับ skill ตัวน้อง Black Chamin นั่นเองนะครับผมต่อมาครับผมก็คือเมื่อตก landmark ครับผมโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างร่างเงาครับผมร่างเงาเนี่ยสามารถสร้างได้สูงสุดสี่แห่งนั่นเองนะครับผมโดยแห่งแรกเนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่นะครับผมจะเก็บค่าผ่านทางสูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะบวกเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนร่างเงาที่เพิ่มขึ้นมาเนาะแล้วก็เมื่อตกร่างเงาครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบซุ่มแล้วก็เมื่อฉันตกพื้นที่ของฉันครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมยกเว้น ยกเลิกนะครับล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณนั่นเองเนาะแล้วก็เมื่อเริ่ม turn ครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนย้ายไปยังแปดช่องด้านหน้าผมเป็นการเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือหากเป็นพื้นที่ว่างนะครับผมก็จะทำการสร้าง landmark ทันทีนั่นเองนะครับผมสำหรับการเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะครับตัวนี้ความสามารถในประเทศเนี่ยจะไม่มีผลนั่นเองนะครับผมโดยจี้ที่ผมใช้ในรอบนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยเอาหมวกราชาที่ถูกในประเทศนะครับผมปีบอร์ดกับดักเพชรนะครับผมมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วก็มีในส่วนของการยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้งนั่นเองครับผมทำให้เจ้าตัวน้อง Black Chamin เนี่ยอึดมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็จี้โจมตีหลังนะครับผมที่จะใช้เป็นถุงมือเบสบอลกุหลาบนั่นเองนะครับผมก็จะมีในส่วนของการติด debuff กุหลาบนะครับผมแล้วก็มีการติด debuff เต่าแตกแล้วก็มีการดูดภายในแถวนั่นเองนะครับผมมามา combo กับเจ้าตัวระเบิดมือนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกจี้นึงครับผมเป็นเกราะลอยฟ้าหลุมดำนั่นเองเนาะ กรณีที่ buff นะครับผม buff หมดนะอันนี้ buff สองสัปดาห์ก็จะเป็นในส่วนของการสร้างนะครับผมสามหลังย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่ใช่แรงผลก็คือแปลนนั่นแหละครับผมแล้วก็เมื่อตกพื้นที่นะครับผมก็คือเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามนะให้กลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับผมภายในแถวนั้นเนาะ ก็ถ้ากรณีที่ buff หมดนะครับผมผมแนะนำให้เปลี่ยนเจ้าตัวหมวกครับเป็นหมวกกัน debuff นะครับผมแล้วก็เอาบอร์ดเพชรออกนะเป็นในส่วนของแปนนะครับผมแปนใดก็ได้แปนหนึ่งนะอ่าอีกสองจี้เนี้ยไอ้จี้เกาะลอยฟ้าจะเป็นเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกในประเทศมาแทนได้นะครับผมส่วนจี้หลักๆที่เอาเป็น key หลักของน้องแชมินก็จะเป็นในส่วนของถุงมือเบสบอลนะครับทำให้เจ้าตัวน้องแชมินเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะแล้วก็ costume นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของทุกการทอยลูกเต๋าครับโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมชาร์จโล่ super shield สูงสุดสองชั้นนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมเดี๋ยวเราไปดูความสามารถและความเก่งกาจของน้องแชมินนะครับผมว่าจะโหดมากน้อยแค่ไหนนะครับผมโอเคไปกันเลยครับผม let's go ครับโอเคครับเกมแรกโอ้โหมาก็เจอตึงกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ๋อ เพสโคโอเคเล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นเป็น
อู้ยเกือบไปแล้ว มา เดี๋ยวกันหน่อยเพื่อน เพสโคนะมีตัว drop เป็น drop นี้ใช่ไหม อ่าเพิ่มค่าประทานคูณสี่นะมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ มีค่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ fix ค่าพลังคูณสี่เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark สร้าง landmark เพิ่มเติมแล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายโอเคเป็นอ่า Dimension เพชรใช่ไหมให้ตัวโดรน Dimension เพชรที่มีเพิ่มค่าพลังคูณสี่แต่ว่ามันไม่มี Dimension ในตัว มี drop นะมี drop กุหลาบอือฮึมีหลุมดำมี
ตกพื้นที่พิเศษ
เอ่อไอตัว เกาะลอยฟ้ามีโล่โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมว่าผมไหวอยู่ผมว่าผมไหวอยู่มีเนรเทศเราต้องการเรา เรากลัวอย่างเดียวคือเนรเทศที่เหลือเราไม่กลัวแล้วตอนนี้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคให้เขาเล่นไปนะครับผมโอ้โหแล้ว โดน rune กัน warp ออกด้วยประเด็นสิบสอง เจริญสิบสองออกสิบ เพสโคมีโอเคไม่มี costume สามหลังออกโอเคสวย ดูด
สร้างแลนด์มาร์ค
มานี่ก่อนปุ๊บระเบิดมือใช่ไหมปุ๊บมาตรงนี้แล้วตกอีกทีปุ๊บนั่นเลยสวย โอเค แล้วก็เอ่อ สองสามสี่มานี้ก่อนปุ๊บดูดสวยติดไหม ทะลุหมวกไหมโอเคทะลุหมวก
เจ๋งอะ
โอ้โหแต่ว่ามันมีการ debuff กับทุกคนเบิ้ลสองไปสวยงามพระรามสอง
สอง
ไม่ warp จ้ะ อ่าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแล้วกัน อ่า ตรงนี้ปุ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
สวยดูด เคมีการขโมยมาเบิ้ล โดนโอ้โหทะลุหมวกรัวๆอุ้ยแต่ว่าป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายออกดีอยู่นะช็อตนี้
เย้
อืมนางฟ้าไม่ตัดไม่เป็นไรอ่า ห้าเจ็ดได้หมด โอเคสวย
เจ็ด
ไม่ warp เดี๋ยวเราระเบิดมืออีกรอบงั้น
พื้นที่พิเศษ
ไปยังมาที่ปุ๊บมานี่ โอ้โหติด ตั้งไว้นี่ก่อนปุ๊บ แล้วก็ หลุมดำติดไว้นี้ปุ๊บมา หลุมดำใช่ไหมถ้าเราเรียกเราเสียวเขาจะตก land มาตรงนี้ก่อนดีกว่าดูดไว้ก่อน อุ้ยแต่ว่าทะลุหมวกรัวๆเลยนะอันนี้ทะลุหมวกรัวๆเลยนะแต่ว่า debuff ไม่แตก debuff ไม่โดนสัก debuff เรียบร้อยโอเคขายเมือง ทำอะไรเราไม่ได้แล้วแบบนี้นอกจากเขาจะไปจุดสตาร์ทอย่างเดียวแล้วเขาจะถอยหลัง นั่นแหละเขาถอยหลัง
สิบสอง
ยังไง เรามีเจาะฟองนะแต่ว่าเขาไม่มีฟองในตัวเอ๊ะหรือว่ามีฟองรู้สึกว่าเพสโคจะมีฟองในตัวไหม
เสี่ยงดวง
โอเคมีฟองในตัวนะเพสโคโอเคเขาไม่ได้ land สองอันนี้น่าจะได้ land ดูทรงแล้วอุ้ยแต่ว่าทะลุหมวกรัวๆเลยนะเมื่อกี้อุ้ยไม่ได้ land เกมอวยเราแล้วแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเกมอวยเราแน่นอนแล้วนะ ยังไงเพสโค ห้าอันนี้โอเคเราหมวกหมวกหมดนะเอ้ยไม่ใช่หมวกหมดโล่หมดแต่ว่าโล่ชาร์จดีอยู่นะโล่ costume เนี่ยชาร์จดีอยู่นะครับผม
ตกพื้นที่พิเศษ
ยังไงดี ยังไงดีพี่ชาย พี่ชายจะมาตรงไหนพี่ชายมาตรงนั้นใช่ไหมโอเคพี่ชายมาตรงนั้นนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขามีกันวิกไหม มีกันวิกไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
เราไม่เสี่ยงดีกว่า ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง โอเคหลุมดำไว้ตรงนั้นเราเคลื่อนย้ายมาตรงนี้ปุ๊บ
ตาฉันแล้ว
ระเบิดมือมาตรงนี้ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
โอเคสวยแบบนี้เรียบร้อย จี จี แล้วชนะแล้วครับผม โอ้โหจะดูดไม่ออก โอ้โหเหลือจะเชื่อพี่ชาย ดูดไม่ออกเบอร์สองโอเคไม่ warp
ตกพื้นที่
แต่ว่าติด debuff แบบนี้คุยกันหน่อย มาคุยกันหน่อย มานี้หน่อยงั้น
สร้างแลนด์มาร์ค
เคโดนขโมยมาเบอร์หนึ่งอันนี้การ์ดแตก การ์ดแตกเรียบร้อยเป็นชัยชนะโอ้โหทุลักทุเลเนาะของแบ็คแชร์บินนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูของเกมถัดไปกันดีกว่านะครับโอเคโอ้โหเพสโคอีกแล้วนี่ถ้าจะเจอเพสโคบ่อยขนาดนี้นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาครับเพสโคมีมีดเรียกนะมี อืมมีตัวผีเสื้อนี้น่ากลัวค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับผม เราเปิดก่อนนี้ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเลยนะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกไม่เลย
นั่นแหละครับเปิดก่อนค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเป็นไงล่ะ เออเราดักเขาก่อนดีกว่า อันนี้ปุ๊บเรา
สร้างแลนด์มาร์ค
เน้นพวกระเบิดมือไว้ก่อนนะเราวางไว้ตรงนี้ระเบิดมือไว้ตรงนี้ปุ๊บสวยเพราะเขาไม่มี
สร้างแลนด์มาร์ค
land ผุดนะครับทุกคน เขาไม่มี land ผุดนะครับเดี๋ยวเราสี่ไปก่อนนั้น เราสี่ไปก่อน โอเคสวย เราพยายามดักไอ้ตรงมุมที่เขาสามารถสร้างไอ้ทอยแล้วก็แบบสร้างได้นะ
สี่
อันนี้สิบสองไปก่อนปุ๊บ สวยครับ
สิบสอง
ไม่ warp จ้ะพยายามตัดเขานะพยายามตัดเขานะ สวย ระเบิดมือออกไหม
แลนด์มาร์ค
อ่าผมว่าผมช้อนไว้ตรงไหนดีวะ ว่าผมช้อนไว้แถวแถว อ่าแถวแถวนี้ดีกว่า แล้วก็ระเบิดมือไว้ตรงนี้ปุ๊บ
สร้างแลนด์มา
โอเค เราสิบสองใช่ไหม เออ เราช้อนไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า เผื่อเขามาหลังไง เออแล้วก็เราทอย
ตาฉันแล้ว
ทอยสิบเหรอ ทอยสิบแล้วกัน มีขังคุกออกไหม อย่าเบิ้ล โอเคสวย
สิบ
ไม่วาร์ป
เสี่ยงดู
อันนี้เราดักเขาไว้หมดแล้วนะ
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
อ๋อ เหลือตรงโทสะใช่ไหม เหลือตรงโทสะที่เดียว
ตกพื้นที่พิเศษ
อันนี้ปุ๊บ ระเบิดมือออกไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค ดักไว้หมดแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้ว ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้ว เราดักไว้หมดแล้ว เขาเล่นยากแล้วทีนี้
double สิบสอง
เขาเล่นยากแล้ว เขาเล่นยากแล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ
เออ หวังว่า skill มันจะไม่ออกตั้งแต่แรกนะ รู้สึกว่าจะออก โอเคไม่ออก สวย เบิ้ลสองแน่นอนช็อตนี้ ยังไงก็ต้องเบิ้ลสอง สิบสองเลยเห็นไหมผมดักไว้
สิบสอง
ผมบอกแล้วผมดักไว้ อ่า เห็นไหมเขาต้อง warp เขา warp มาโอ้เขา
พื้นที่พิเศษ
ไอเราโดนว่ะ เราโดนหนึ่ง step แบบนี้เราโดนหนึ่ง step
สร้างแลนด์มาร์ค
อีกาแน่นอน โอ้โหอีกาไม่ออกด้วย จี เอ็ม แบบ nerf นะ จี เอ็ม แบบ nerf นะ แบบนี้ จี เอ็ม แบบ nerf นะ มาว่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ยังไงก็ตกเมืองแน่นอนครับ เขาทำอะไรเราไม่ได้บอกแล้ว เราดักไว้หมดแล้ว เราทำให้เขาเล่นยากนะ อีกาออก โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็เลือกเมืองที่จะไป อ้าว โดนเฉย
ไม่นะ
โอเค มีเจาะฟองออกสวย เจาะฟอง เป็นไง ผมเพิ่มความถึกมานะ โดนเรียกมา ไฟดับ
ตาฉันแล้ว
โอเคเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้า ปึ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็หลุมดำไว้ตรงนี้ มายิงตรงนี้ ปุ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค หลุมดำช้อนไว้ที่เดิม ปึ๊บ ดูดจวบจับ สวย โอเค เบิ้ลสอง ติดหน่อย โอ้โห เบิ้ลสองออกสาม กูเหลือจะเชื่อ
หยุดพักก่อน
โอ้โห แล้วกูโดนแบบนี้อีก ไม่ใช่เลยนะ ไม่ใช่นะ
สิบ
โอ้โห มัน warp แน่นอนแบบนี้เราโดนแล้ว โอ้โห จากเกมนำๆกู โอ้โห เต่าแบบเน่ามากเมื่อกี้ เจาะฟองออกไหม
ใช้การป้องกันไหม
โอ้โห เจาะฟองไม่ เอ้ย เจาะฟองออกแต่ว่า
การป้องกัน
บอดไม่ออก
ไม่นะ
บอดเหลือครั้งหนึ่งแต่บอดไม่ออก โอ้โห อันนี้บอดออกแน่นอน
ไม่นะ
โอ้โห กูโดนแล้ว ช็อตนี้กูโดนแล้ว โอ้โห กำลังพูดเลยว่าเมื่อกี้แบบ จี เอ็ม แบบ nerf นะ จี เอ็ม แบบ nerf นะ เป็นไงล่ะ nerf ไหมล่ะ โอเค debuff ติด โอ้โห ทำไม debuff กุหลาบไม่ติดนะ ถ้า debuff กุหลาบติดนี่สวยเลย
เย้
โอ้นางฟ้าด้วย ห้า เอ็ม มันแพงตรงไหนวะ
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เองก็มีตังจ่ายนะ เรียบร้อย จี จี ครับ ช็อตนี้ เรียบร้อยครับ นั่นแหละ
ไม่
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเกมถัดไปดีกว่านะครับผมโอเคครับตอนนี้เราเจอกับพระอภัยมณีนั่นเองนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนไม่ตึงเท่าไหร่นะแต่ก็อย่าประมาท อืมเมื่อกี้นี่แบบถ้าเราไม่ทอยเน่าเราไม่โดนดีดนะแบบผมบอกเลยว่าสวย ถ้ามีออฟบอกเกาะด้วยนี่
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ถ้ามีออฟบอกเกาะด้วยนี่จะสวยมากเลยนะแต่ได้ไม่มีออฟบอกเกาะนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้ามีออฟบอกเกาะเมื่อกี้ยังอย่างน้อยก็ยังโอ้แต่ว่าก็อาจจะยากอยู่นะเพราะว่า เอามันแก้เกมได้ไหมเมื่อกี้ก็มีโอกาสแก้เกมได้แหละ แต่นั่นแหละทอยสองออกสามลุงงี้ซื้อคุกกี้ดีกว่าใช้คุกกี้ดีกว่า
สอง
เศร้าอ่ะ เศร้าอ่ะ <laughs> เศร้าอาทิตย์อ่ะ สิบ
สิบ
มายังไง โอเควาร์ป
ตกพื้นที่พิเศษ
อีโวพาภัยมีเนรเทศมีบัตรเชิญไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่แบบนี้เสร็จเราแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
เสร็จโจรครับ มานี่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 เอ่อมานี่ดีกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค ติดไว้ตรงนี้แล้วก็หลุมดำเหรอหลุมดำช้อนไว้ตรงนี้ ดูดมาก่อนอันนี้เต่าแตกกับ เอ่อติด debuff แน่นอน เห็นไงติด debuff เต่าแตก สวยงามอ่ะคือมันดีมันเลิศอ่ะเออนะโดนไปพี่ชาย พี่ชายนางฟ้าไหมพี่ชายพี่ชายโดนไปเกม สามสิบหก เอ็ม โอเคนางฟ้าไม่แตกนางฟ้าไม่ตัดอีก เหลือจะเชื่อ โอเคเบิ้ลสองสวยงามพระรามสอง
สอง
ไม่ warp จ้ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
มาอีกสักรอบ โอเคโดนแบบนี้เอาอีกสักรอบเรียบร้อย จี จี Come on จ่ายมาพี่ชาย พี่ชายจ่ายผมหน่อยนะ พี่ชายจ่ายผมหน่อย เรียบร้อยแล้วก็หลุมดำเหรอหลุมดำติดไว้ตรงนี้ เรียบร้อยโดนเรียกเงาแปดสิบเรียกเงา จี จี ครับผมและเกมนี้ก็เป็นชัยชนะของน้องแบล็คแชมินนั่นเองนะครับ
คือสุดยอดนักลงทุน
เดี๋ยวเราไปฟังสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครอย่างน้อง Black Chamin นั่นเองนะครับก็บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่อืมค่อนข้างที่จะนะอยู่ในมาตรฐานนะครับผมเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นผู้เล่นใหม่เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะจี้อะไรพวกนี้ก็อาจจะเซตไม่เยอะเท่าไหร่นะเป็น basic พื้นฐานนะครับผมแค่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอันนึงก็แล้วก็โจมตีสักอันเนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วนะอ่าถ้าไม่มีแปนเนี่ยถามว่าอ่าได้ไหมก็ไม่มีแปนนะก็ไม่มีปัญหาครับผมเพราะว่าในส่วนของระเบิดมือเนี่ยมันสร้างได้นะ สร้าง landmark ได้ด้วยตัวเองนะครับผมแล้วก็ใครที่ไม่ได้จัด costume เนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมเปลี่ยนเจ้าตัวหมวกอ่ะเป็นหมวกโล่ super shield ก็ได้นะแล้วก็เอ่อแปนน่ะจะเป็นแปน แปนทำไอแปนปลาหมึกก็ได้นะหรือแล้วก็ไอตัวดูดอาจจะเป็นตัวดูดที่มีความสามารถป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายสักชิ้นก็ได้นะต้องหามาสักชิ้นนะครับผมนะสำหรับเจ้าตัว น้องแบ็คแชมินหรือว่าจะเป็นในส่วนของไอ้นี้ก็ได้ไอ้เจ้าตัวหมวกอะหมวกเป็นไอ้ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายใช่ไหมกรณีที่ไม่ได้จัด costume นะหมวกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วก็แปนที่เป็นแปนสร้างโล่อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับผม รู้สึกว่าอังคารเนี่ยจะมานะจะมาเรียหลังนะเป็นเวอร์ชัน dark นั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวแปนที่เป็นเลเวล super shield เนาะก็นะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผมน้องฟ้านะครับที่ให้ ไอ ดี เรามายืมรีวิวนะครับผมขอบคุณอีกครั้งนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่มีเซตอะไรเนี่ยน่าสนใจเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะก็วันนี้นะลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับ